มาตานี้เราจะได้เป็นบทบาทฝ่ายกลาง เฮ้ย วิญญาณ
และตอนนี้ม่านก็เปิดขึ้นแล้ว
โอเคครับ วันนี้เราก็จะไปเล่นเป็นวิญญาณกันนะครับทุกคน นี่เราจะปาดใครคนแรก
บอกมึง มึงเป็นอะไรนะ
ไอ้เหลืองน่าจะเป็นหรือเปล่า
ฮะ ทำทางครับ ดูภารกิจ
ไอ้เหลืองหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเนี่ยผมตามมันแล้วกัน สัญญาณมันเป็นอะไรของมันวะ
โน้
ทำไมไม่รอหมออะทำไมไม่รอหมออะ
ไม่รอหมู
ไอ้สีเขียวมันเดินตามตลอดเลยอะ
ใช่ใช่แบบนั้นแหละ
เขียวอยู่กับผมนะ
เราเห็นเอง
อยู่กับน้ำตาลนะ
ไม่ใช่เหรอ
อยู่กับน้ำตาล อยู่กับน้ำตาล
เราเป็นพักษดี เราเป็นพักษดี เรากำลังจะล็อกเองอะ
เราเห็นเองอยู่กับสีส้มไม่ใช่เหรอเองฆ่าเองหมดเองหรือเปล่า เองฆ่าเองหมดเองปะเนี่ย
ไม่เราเป็นพักษดีนะ เราเป็นพักษดี
ไม่เราคุยกับสีส้มเอ้ยเราคุยกับสีเหลือง
พัสดี พัสดีอยู่นี่
ไม่นะพักษดีปลอมผมพักษดีของแท้
มันมีได้สอง
มีหมอก็ไม่รอกันนะ
แป๊บนึงนะทุกคน
เออไม่รอ อ๋อเหมือนให้หมอมาชม
อืม อะไรวะ
เพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนเอา
นะ สีเหลืองเป็นตัวแฝงจริง ๆ ด้วย เราตามคนถูกคนแล้ว
บอกแล้ว
ไอ้สีแดงใช่ปะคนหนึ่งอะสีแดง ไอ้แดงแหละ ผมว่าเป็น ไอแดงไอแดงมาปาดหน่อย แดงผมต้องการคนปาด ปาดผมดิปาดผมดิ เฮ้ยอยากล็อกจังเลยผมเป็นพ็อกซ์ดีนะคาฟู ผมเป็นพ็อกซ์ดีคาฟูจะหนีไปไหนคาฟู ตามน้ำเงินต่อ ได้มรดกตกมาดิ ไม่ปาด โมจิ
ไม่เหรอจ้า ช่วยด้วยฉันเป็นผีปลอมอะไร มึงฆ่าพี่กู ไอ้สีฟ้ามินฆ่าพี่สีฟ้ามินโอเคครับสีฟ้ามินสีฟ้ามินไม่ฆ่า
เฮ้ยเราจะปาดแล้วนะเราจะปาด
เอ้ยฟ้ามินเอ้ย
ไม่นี่เพื่อนเราไม่รอหมอหรอก
เอา ไม่รู้ ทำไมไม่รอหมอครับ ทำไมไม่รอหมอครับทำไมไม่รอหมอติ
สีฟ้ามิน
ทุกคนครับโหวตสีน้ำเงินครับโหวตสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินเป็นฆาตกรครับ
โอเคตอนนี้ โอ้โห ตามกฎแล้วห้ามเล่นสองเครื่องนะครับรายงานได้นะนี่
เราโหวต
ถามจริงเถอะเราเป็นตัวแฝงตรงไหน
ตรงครับตรง
โอเคเราก็ได้กลายเป็น
เพื่อนมึงได้เป็นไรเพื่อน จอมขมวดใช่ปะ
ทุกคนขับ
ระวังตัวนะ
ทุกคนขับเลยเหรอ ไกลมากเลยนะ รอครูเดาปุ่มดีกว่า กด
โอสีฟ้ามินโอสีฟ้ามิน
ไม่เป็นไร
หาแล้วไม่เตือนนะ
โอเคฟาร์มินก็ได้ ผมจะลองเชื่อ
เชื่อครั้งนี้ได้แน่นอน
แต่ถ้าไม่ใช่ มันก็เหลือจอมตะกะนะ
ก็เอาฆาตกรก่อน
ผมไม่ไหวละ ผมจะเดินเตเรเตเรไปเลย เตะๆแบบระมัดระวังนะคุณ มันไม่เห็นเราได้ไงอ่ะไม่เห็นเราได้ไงกด
อะไรว่ามาครับคุณเขียว เอ้าทำไมตาย เอ้าแล้วเขากดได้ไงอ่ะ
เอางงดิงงดิ
เขากดได้ไงอ่ะผมเป็นผู้เล่นใหม่ผมไม่รู้
มันมีวิญญาณอยู่อ่ะ
เออเมื่อกี้ผมเดินไปกับสีม่วงแล้วก็เขาวิ่งผ่านหน้าผมไปเลย
แล้วจะโหวตใครอะหรือโหวตข้าม
ต้องลองเสี่ยงดวง
เราจะฆ่าวิญญาณยังไง
ไม่รู้ งั้นฝากถึงจอมตะกะไปกินมัน
เออต้มตะกะกินวิญญาณ
ไปจอมตะกะกินมัน
ทำไงอะ
หมดข้ามเถอะผมรู้แล้วใครเป็นจอมขมวด
เค
คุณแล้วคุณรู้แล้วแล้วคุณจะทำอะไรได้ แอบเลยเราแอบ แอบดีไหม ไม่มีใคร โอเคเคสสุดท้ายไป เอาเลยเราชนะแล้ว เย้
แพ้
จบแล้ว
แพ้ ทุกคนไม่ยอมทำ
อีกหนึ่งผลงานที่ยิ่ง
ทำไม่ทันแล้ว อยู่กับสีม่วงทั้งเกมอะ
ไอ้เหลือง โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบคลิปนี้หรือเปล่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย